นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดยามเย็นกันบ้างนะครับพามาดูนะครับเจ้าสองคันนี้นะแตกต่างแต่เหมือนกันนะครับกับ
เหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
Toyota AVANZA นะครับปี สิบแปด สิบเก้า นะใหม่ๆทั้งคู่นะครับ ทั้งสองคันนี้นะเป็น ค่าย Toyota นะครับนะก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับเป็น Toyota Veloz นะครับซึ่งเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาดูความต่างนะครับของเจ้าสองคันนี้นะครับมีอะไรแตกต่างกันบ้างหรือเปล่านะครับ นะนอกจากสีขาวและสีดำนะครับ บอกเลยว่าคันหนึ่งเป็นตัว E นะครับ กับอีกคันหนึ่งเป็นตัว G นะตัว G ก็จะท็อปกว่าตัว E นะครับ นะลองมาดูกันก่อนนะครับว่า ต่างกันตรงไหนราคาห่างกันเท่าไหร่ถ้าเป็นคุณจะตัดสินใจซื้อคันไหนนะครับระหว่างคันสีขาวกับคันสีดำนะครับ นะเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะข้อแตกต่างนะครับ นะเห็นไหมครับคันสีขาวจะมีไฟตัดหมอกนะครับนะอยู่ด้านล่างนะครับ อื่นๆนะบอกเลยว่า ก็เหมือนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสองชั้นนะครับ นะโคมก็ลักษณะเดียวกันนะครับ นะกระจังหน้าเหมือนกันนะครับดีไซน์เหมือนกันนะครับ นะต่างกันที่ไฟตัดหมอกแค่นั้นเองนะครับดังนั้นนะคุณก็น่าจะรู้แล้วนะว่าคันสีขาวเป็นตัวท็อปกว่านั่นคือตัว G นั่นเองนะครับ สิ่งที่เรามาดูกันต่อนะครับล้ออ่ะเรามาดูกันนะครับ ล้อเหมือนกันเลยนะเป็น two-tone นะครับเหมือนกันนะใส่ยางดันลอปเหมือนกันนะครับ เอ่อซีรีส์ยาง นะเดี๋ยวผมหาก่อนสักครู่นะครับ อ่ะ ซีรีส์ยางเป็นหนึ่งแปดห้าหกห้าขอบสิบห้านะครับ ก็เหมือนกันเลยนะทั้งสองข้างเอ้ยทั้งสองคันนะครับขออภัยนะ นะครับก็ดันลอปเหมือนกันใหม่ๆเหมือนกันนะเอาไปดูกันต่อนะครับ ด้านข้างคันขาวนะตัว G นะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะ ที่ตัวหูกระจกนะครับ ส่วนตัว E นะไม่มีนะครับเป็นปกติแบบนี้นะทั่วไปนะครับ มีชายสเกิร์ตด้านล่างให้นะครับด้านข้างนะมีตัดโครเมียมนะครับเหมือนกันนะทั้งสองคันนะครับ มือจับนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ นะ อ่ะด้านหลังมีอะไรต่างกันอีกไหมนะฮะ ด้านบนนะครับเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับเหมือนกันนะ ตัว E นะครับ ไม่มีสปอยเลอร์ให้นะด้านบนนะครับ นะแต่ตัว G นะครับมีสปอยเลอร์วิ่งหลังให้ข้างบนนะครับนี่นะตัว G นะครับ คิ้วสีเดียวกันนะครับสีออกเทาๆนะ นะครับเหมือนกัน นะแล้วก็ ไฟทับทิมนะครับมีเขี้ยวๆตรงนี้หน่อยนะเหมือนกันนะครับ นี่นะเหมือนกันอันนี้ก็คือภายนอกนะครับข้อแตกต่างก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับสำหรับเจ้าสองคันนี้เอาไปดูภายในกันต่อนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะวันนี้นะครับ นะเอามาดูด้านในกันนะครับอันนี้ตัว E นะครับสีดำภายในก็ นี่นะครับเป็นผ้านะ สีออกดำๆตัดสีแดงนะครับปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะครับเจ็ดที่นั่งนะเจ็ดที่นั่งนะครับ แบบนี้นะครับพวงมาลัย ยางนะธรรมดานะครับไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นนะฮะ นะครับมีปรับกระจกด้านข้างไฟฟ้านะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ คันนี้ปีสิบเก้านะครับวิ่งอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ นะบริเวณตรงกลางคอนโซลก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าจอเป็นอนาล็อก นะฮะไฟสีๆแบบนี้นะครับ แอร์นะครับเครื่องปรับอากาศก็มีหน้าจอดิจิตอลให้แบบนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งท็อปกว่ามีอะไร แตกต่างออกไปนะครับ ไปเราไปดูกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับยามเย็น นะเลิกงานกันหรือยังนะครับหรือว่าใครทำ โอ ที อยู่หรือเปล่านะฮะ หรือว่าใครคุณพ่อคุณแม่ตั้งร้านนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ขายดีๆนะครับวันนี้ นะอ่ะนี่นะฮะ ปรับกระจกไฟฟ้าเช่นกันนะครับนี่นะแผงประตูนะอันนี้เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ นะพวงมาลัยเจ้าคันนี้มีปุ่มมาให้แล้วนี่นะ นะฮะมีปุ่มทางด้านซ้ายมือนะครับขวามือไม่มีอะไรนะคันนู้นไม่มีอะไรเลยนะคันนี้มีปุ่มนิดนึงนะครับ ทางด้านซ้ายนะ พวงมาลัยก็ หุ้มหนังนะครับนะแบบนี้ นะอาดูไมค์กันหน่อย นะครับ คันนี้ไมค์แปดหมื่นสองเองนะนะครับไมค์แปดหมื่นสองนะครับคันนี้ อ่าสวยๆเป็นไงอุ้ย นี่ดูหน้าจอกันก่อนนะครับอ่านะ แป๊บหนึ่งนะครับอ่านี่ คันนี้จะได้เป็นจอสีทัชสกรีนแล้วนะครับ นะนี่นะฮะเมนูภาษาไทยนะครับ อ่าเป็นไงดูมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะฮะ อ่านี่นะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อนะครับหลากหลายนะบลูทูธได้นะครับ แอร์ก็เหมือนกันนะตรงนี้นะฮะ นะได้เป็นจอสีนะสวยสวยขึ้นนะครับ นะเกียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับบ่งเบาะเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะเหมือนกันนะฮะไม่ได้มีอะไรแตกต่าง นะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะ เอ่อจะตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ นะใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะ โอเคนะฮะสำหรับ ห้องโดยสารด้านหน้านะครับอะดูดูห้องโดยสารด้านหลังกันหน่อยเหมือนกันหรือเปล่านะ เล่นเกมจับผิดกันนะครับวันนี้ อ่านี่นะฮะด้านหลังนะครับ นะเบาะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ นะมีแอร์ด้านบนนะครับแอร์ด้านบนไฟเพดานนะฮะ นี่นะครับเบาะสวยมากนะเบาะสวยมากนะครับ นะตรงนี้มีช่อง ไฟนะครับนี่นะสิบสองโวลต์นะครับ นะเอาไว้ต่ออุปกรณ์เสริมได้นะครับชาร์จไฟได้นะ อะดูฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายก็อัตโนมือนะครับเปิดเอาเองแบบนี้นะครับ นะนี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับก็ ถ้าไปกันเยอะก็เก็บสัมภาระได้ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้า ไปกัน สี่ห้า คนนะครับเบาะตรงนี้ก็ พับได้นะครับก็จะทำให้เก็บของสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับด้านหลังนี่ก็เหมาะกับคนตัวเล็กๆนะครับน้องๆหนูๆนะมานั่งด้านหลังนะครับไม่เหมาะกับ เอ่อผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆนะครับสำหรับ Toyota AVANZA นะครับอันนี้ก็แจ้งกันไว้ก่อนนะครับ นะเอาไว้ตัดสินใจนะฮะ โอเคนะครับ มองหลังด้วยนะนี่นะฮะ อยู่ตรงนี้นะ อ่ะดู คันดำกันบ้างนะตัว E นะครับ เบาะเห็นไหมเหมือนกันเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ นะไฟเพดานนะครับแอร์นะครับด้านบนแบบนี้นะฮะ เบาะนะครับ อ่า เป็นยังไงครับนะนี่นะช่อง ชาร์จไฟเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันนะ ฝาท้ายก็อัตโนมือเหมือนกันนะครับ นี่นะอัตโนมือนะฮะเปิดเองนะครับ แบบนี้นะครับสำหรับ AVANZA นะ นะครับพื้นที่เท่ากันนะครับสำหรับสองคันนี้นะ เป็นไงฮะ เปล่านะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่งปีใหม่ๆนะปี สิบเก้า ยี่สิบนะครับคันดำปีสิบเก้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะแล้วก็คันสีขาวปียี่สิบนะครับ สองคันนี้ก็มีตรวจสภาพมาแล้วเรียบร้อยนะ นะฮะบอกเลยว่าผลคะแนนห้าดาวนะครับ มั่นใจได้เลยนะในเรื่องของคุณภาพนะครับ นะเป็นไงกันบ้างนะถูกใจคันไหนหรือเปล่านะครับสีดำก็สวยนะฮะสีขาวก็สวยแล้วได้ชอบนะครับ นะมาคุยกันเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับราคานะคันนี้นะฮะราคาพิเศษไปเลยนะครับหลังหักส่วนลดนะเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสีดำนะ คันขาวนะครับ หลังหักส่วนลดนะครับเหลือ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะ ก็ ผ่อนต่างกันเนี่ยสองคันนี้ตีคร่าวๆเลยนะครับ ต่างกันอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทเองนะ คันขาวนะครับแพงกว่าคันดำหกร้อยบาทนะสำหรับในส่วนของค่างวดนะครับ นะก็เลือกเอานะฮะชอบแบบไหนนะครับนะมีให้เลือกสองสีนะไม่ค่อยมีนะครับ ร้านตลาดมือสองทั่วๆไปที่จะ ซื้อ เจ็ดที่นั่งรุ่น ไซส์ประมาณนี้นะครับนะมากองให้เลือกกันนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ ฝากเจ้าสองคันนี้ไว้ด้วยละกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจนะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับติดต่อกันมาได้นะครับเรามีทีมงาน รอรับสายนะครับอยากขายนะขายทุกประเทศนะครับเอ้ย ไม่ใช่มั่วแล้วนะขายทุกจังหวัดนะครับนะ เหนือกลางอีสานตะวันตกตะวันออกภาคใต้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะครับมีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะครับ นะสนใจคันไหนก็ inbox สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ